ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก และมีหลายปัจจัยที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น ในขณะที่คนจนกลับมีโอกาสน้อยลงในการก้าวไปสู่ความมั่นคงทางการเงินนี่คือเก้าเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้คนรวยยิ่งรวย และคนจนยิ่งจนหนึ่งเงินลงทุนทำงานแทนคนรวยคนรวย ไม่เพียงแค่หาเงินจากรายได้ประจำแต่เขานำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจอื่นๆ ซึ่งช่วยให้เงินงอกเงยแบบทวีคูณในขณะที่คนจนมักใช้เงินเพื่อการยังชีพ โดยไม่มีโอกาสลงทุนหลักการนี้หมายความว่าคนรวยไม่ต้องทำงานเพื่อแลกเงินตลอดเวลา แต่พวกเขาใช้เงินที่มีอยู่ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้ให้พวกเขา โดยอัตโนมัติ เช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจแทนที่จะทำงานแลกเงินตลอดชีวิตคนรวยใช้เงินทำงานแทนตัวเอง เพื่อให้รายได้เพิ่มขึ้นแม้ในขณะที่เขากำลังพักผ่อน เงินลงทุนทำงานแทนคนรวย เป็นแนวคิดที่ช่วยให้คนรวยมีอิสรภาพทางการเงินโดยพวกเขาสร้างรายได้จากสินทรัพย์ที่เติบโตขึ้น เรื่อยๆ ต่างจากคนทั่วไป ที่ต้องทำงานหาเงินไปตลอดชีวิต หากคุณเริ่มต้นลงทุน และบริหารเงินให้ถูกต้องคุณก็สามารถใช้เงินทำงานแทนคุณได้เช่นกันสองการศึกษาและความ รู้ทางการเงินคนรวยมักได้รับการศึกษา และปลูกฝังเรื่องการเงิน ตั้งแต่เด็กพวกเขาเข้าใจการลงทุนภาษี และการบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่คนจนขาดโอกาสด้านการศึกษาทำให้ไม่สามารถวางแผนทางการเงินได้ดีความรู้ทางการเงินหมายถึงความสามารถในการบริหารจัดการและตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งรวมถึงการออมการลงทุนการจัดทำงบประมาณการใช้หนี้และการวางแผนทางการเงิน ในระยะยาวคนรวยมักได้รับการศึกษาทางการเงินที่ดีทำให้สามารถตัดสินใจด้านการเงินได้อย่างถูกต้องขณะที่คนจนหรือชนชั้นกลางมัก ขาดความรู้ด้านนี้ส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงิน เช่นเป็นหนี้ตลอดชีวิต ไม่มีเงินออมหรือไม่มีแผนเกษียณความรู้ทางการเงินคือกุญแจสำคัญที่ทำให้คนรวยยิ่งรวย เพราะพวกเขารู้จักการบริหารเงินลงทุน และหลีกเลี่ยงปัญหาหนี้สิน ในขณะที่คนทั่วไปมักไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หากคุณต้องการสร้างความมั่งคั่งการเรียนรู้เรื่องการเงินเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้อง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้สามหนี้สินที่ต่างกันคนรวยใช้หนี้อย่างชาญฉลาด เช่นการกู้เงินเพื่อลงทุนในธุรกิจ หรืออสังหาริมทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด ในขณะที่คนจนมักมีหนี้เพ อือการบริโภคเช่นบัตรเครดิต หรือสินเชื่อเงินสดที่ทำให้ดอกเบี้ยสะสม จนกลายเป็นภาระทางการเงินหนี้สินที่ต่างกันระหว่างคนรวย และคนจนหนี้เป็นสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญแต่สิ่งที่ทำให้คนรวยยิ่งงอรวยขึ้น และคนจนยิ่งจนลงคือ ประเภทของหนี้ และวิธีบริหารหนี้ คนรวยใช้หนี้เพื่อสร้างรายได้ในขณะที่คนจนใช้หนี้เพื่อการบริโภคทำให้เกิดภาระทางการเงินที่หนักขึ้น เรื่อยๆหนี้ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายแต่การใช้หนี้อย่างผิดวิธีทำให้เกิดปัญหาทางการเงินคนรวยใช้หนี้เพื่อสร้างรายได้ขณะที่คนจนใช้หนี้เพื่อบริโภคการเข้าไป จะความแตกต่างระหว่างหนี้ดี และหนี้เสียจะช่วยให้คุณใช้หนี้ให้เป็นประโยชน์และสร้างความมั่งคั่งในอนาคต หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเอง ให้เริ่มต้นจากการจัดการหนี้ให้ถูกต้องสี่ Connection และโอกาสทางสังคมคนรวยมักมีเครือข่าย ที่สามารถเปิดโอกาสทางธุรกิจการลงทุน และการเรียนรู้ใหม่ๆ ได้ง่ายกว่าขณะที่คนจนมี connection ที่จำกัดทำให้ขาดโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรสำคัญ ห้า ความคิด และทัศนคติที่แตกต่างกัน คนรวยมักมีแนวคิดเชิงรุกกล้าเสี่ยง และมองหาวิธีสร้างรายได้ใหม่ๆ ขณะที่คนจนมักมองเงิน เป็นสิ่งที่ต้องหาเพื่อใช้จ่ายเท่านั้น ทำให้โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งลดลงความคิด และทัศนคติที่แตกต่างกันระหว่างคนรวยกับคนจนหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น และคนจนยิ่งจนลงคือ แนวคิดและทัศนคติที่มีต่อเงินการทำงานและโอกาสทางการเงิน คนรวยมองหาโอกาสใช้เงินอย่างชาญฉลาด และคิดระยะยาว ในขณะที่คนจนมักคิดระยะสั้นมองเงินเป็นแค่สิ่งที่ต้องใช้จ่าย และกลัวการลงทุนความคิด และทัศนคติ เป็นตัวกำหนดความสำเร็จทางการเงินของแต่ละคนคนรวยมองหาโอกาสใช้เงินอย่างชาญฉลาดและกล้าลงทุน เพื่ออนาคต ขณะที่คนจนต่อ ติดอยู่กับแนวคิดแบบเดิมๆไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงิน เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนความคิดของคุณเองมองหาโอกาสแทนการมองหาอุปสรรคลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเองคิด และวางแผนระยะยาว ไม่ใช่แค่หาเงินมาใช้วันต่อวันเมื่อเปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนตามหกระบบเศรษฐกิจและกฎหมายเอื้อคนรวยระบบเศรษฐกิจและกฎหมายหลายประเทศสนับสนุนให้คนที่มีเงินสามารถใช้ประโยชน์ จากกฎหมายภาษีการลงทุน และข้อได้เปรียบทางธุรกิจได้มากขึ้น ขณะที่คนจนมีทางเลือกจำกัด และอาจต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่าหากหมาย นามีความรู้ระบบเศรษฐกิจและกฎหมายที่เอื้อให้คนรวยได้เปรียบหลายคนสงสัยว่าทำไม คนรวยยิ่งรวยขึ้น ในขณะที่คนจนต้องดิ้นรนตลอดเวลานอกจากความคิด และพฤติกรรมทางการเงินแล้วโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจ และกฎหมายก็มีส่วนช่วยให้คนรวยได้เปลี่ยนหากคุณเข้าใจระบบ และเรียนรู้ที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์คุณก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้เช่นกัน เจ็ด เงินซื้อเวลาและอิสระคนรวย สามารถจ้างคนอื่นทำงานแทนได้เช่นนจ้างที่ปรึกษาการเงินทนายหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อช่วยบริหารทรัพย์สินในขณะที่คนจนต้องทำงานแลกเงิน ทำให้ไม่มีเวลาสำหรับการ เรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองหนึ่งในเหตุผลที่คนรวยยิ่งรวยขึ้น ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขามีเงินมากขึ้น แต่เพราะพวกเขาซื้อเวลาและอิสรภาพได้ในขณะที่คนจนหรือชนชั้นกลางต้องแลกเวลาของตัวเองกับเงินคนรวย สามารถใช้เงินเพื่อสร้างอิสระให้กับชีวิตของพวกเขาเงินซื้อเวลาได้ทำให้คุณไม่ต้องทำงานทุกก่ออย่างเอง และสามารถใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญเงินซื้ออิสรภาพได้ทำให้คุณไม่ต้องพึ่งพารายได้จากงานประจำและสามารถใช้ชีวิตตามที่ต้องการต้องใช้เงินให้เป็นลงทุนในสินทรัพย์ สร้างรายได้แบบไม่ต้ององค์ทำงานตลอดเวลาและลดภาระหนี้สิน คนรวยใช้เงินเพื่อซื้อเวลาส่วนคนจนใช้เวลาเพื่อหาเงิน คุณจะเลือกแบบไหน แปด คนรวยมีแหล่งรายได้หลาก หลายทางคนรวยสร้างรายได้จากหลายช่องทาง เช่น การลงทุนค่าเช่าหุ้น หรือธุรกิจต่างๆ ขณะที่คนจนพึ่งพารายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียว ซึ่งหากตกงานก็อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงหนึ่งในความแตกต่างสำคัญระหว่างคนรวยกับคนจนหรือชนชั้นกลางคือจำนวนช่องทางรายได้เมื่อมีแหล่งรายได้หลายทางคนรวย จึงไม่ต้องพึ่งพารายได้เพียงช่องทางเดียว ทำให้พวกเขามีความมั่นคงทางการเงิน และสามารถเติบโตได้เร็วกว่าคนรวยมีแหล่งรายได้หลายทางเพราะพวกเขาไม่พึ่งพารายได้เพียงช่องทางเดียว Passive Income คือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาร่ำรวย ยอขึ้นหากต้องการสร้างความมั่งคั่งต้องเริ่มจากการสร้างรายได้หลายทางจงทำงานเพื่อหาเงินแล้ว ให้เงินทำงานเพื่อคุณ เก้า วงจรความจนและต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้น คนจนต้องเผชิญกับต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้น เช่นดอกเบี้ยเงินกู้ค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น เมื่อไม่มีเครดิตที่ดีขณะที่คนรวย สามารถเข้าถึงสินเชื่อที่ดีและเงื่อนไขที่เอื้อต่อการสร้างความมั่งคั่งหลายคนเคยได้ยินคำว่า คนจนยิ่งจนลง และสงสัยว่าทำไมจึงงอเป็นเช่นนั้นในขณะที่คนรวยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้เรื่อยๆเหตุผลหลักเกิดจากวงจรความจน และต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้น ซึ่งทำให้คนจนหลุดออกจากความยากลำบากได้ยาวสร้างรายได้หลายช่องทางอย่าพึ่งพาแค่เงินเดือน ลดหนี้สินและบริหารค่าใช้จ่ายลงทุนเพื่อสร้าง Passive Income พัฒนาทักษะ และความรู้ทางการเงิน หากคุณต้องการเปลี่ยนอนาคตทางการเงิน คุณต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแนวคิด และพฤติกรรมทางการเงินของคุณเองปัจจัยเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ความมั่งคั่ง สร้างขึ้นจากพฤติกรรมและโอกาสที่ได้รับไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาแม้คน จนจะมีข้อเสียเปรียบหลายอย่างแต่ หากมีความรู้และการวางแผนทางการเงินที่ดีก็สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะทางเศรษฐกิจของตัวเองได้